แบบเรียนชีวิตเล่มสองโดยวิทเนตลี แปลและจัดพิมพ์โดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย บทที่ ยี่สิบสอง การประกาศกิตติคุณ การประกาศกิตติคุณเป็นสิ่งที่ควรกระทำสำหรับทุกคนที่เชื่อเข้าสู่องค์พระผู้เป็นเจ้าและได้รับความรอด อีกทั้งควรเป็นสิ่งที่เขายินดีกระทำ ชีวิตที่อยู่ภายในซึ่งเราได้รับจากพระเจ้าก็เป็นเช่นนี้ เมื่อเรายิ่งประกาศกิตติคุณ ก็ยิ่งทำให้ชีวิตนี้ได้รับการปลดปล่อย และเราก็จะยิ่งเติบโตในชีวิต เลขโรมันหนึ่ง กิตติคุณคืออะไร เลขอาราบิกหนึ่ง ข่าวประเสริฐ ข่าวแห่งความยินดี ประกาศข่าวประเสริฐและข่าวแห่งความรอด ในวงเล็บตามภาษาเดิม คนเหล่านั้นที่ประกาศกิตติคุณและบอกข่าวดี ยะสยาบทที่ห้าสิบสองข้อเจ็ด โรมบทที่สิบข้อสิบห้า กิตติคุณก็คือข่าวประเสริฐหรือข่าวแห่งความยินดีที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งพระเจ้าทรงใช้ผู้ทาสของพระองค์ประกาศแก่มนุษย์ทั้งหลาย เลขโรมันสอง เนื้อหาของกิตติคุณ เลขอาราบิกหนึ่ง พระเยซูคริสต์ ประกาศกิตติคุณว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ กิจการบทที่ห้าข้อสี่สิบสอง เนื้อหาสำคัญประการแรกของกิตติคุณก็คือ พระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้า โยฮันบทที่ยี่สิบข้อสามสิบเอ็ด พระองค์ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ โรมบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสี่ ทรงเป็นพระผู้ช่วยของคนบาป มัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด เลขอาราบิกสอง กิตติคุณที่ข้าพเจ้าเคยประกาศแก่ท่านทั้งหลาย คือพระคริสต์ได้ทรงวายพระชนเพื่อความบาปของเราทั้งหลาย ตามที่ได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ และทรงถูกฝังไว้แล้ว พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาใหม่ในวันที่สาม ตามที่ได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อสี่ การที่พระคริสต์ทรงตายเพื่อขจัดบาปของเรา ทรงถูกฝังและเป็นขึ้น นี่ก็คือเนื้อหาที่สำคัญของกิตติคุณ สิ่งที่พระคริสต์ทรงเป็น ก็คือฐานันดรแห่งพระเจ้าและมนุษย์ของพระองค์ สิ่งที่พระคริสต์ทรงกระทำก็คือการงานแห่งการไถ่ของพระคริสต์ ซึ่งได้ประกอบขึ้นเป็นเนื้อหาของกิตติคุณ เลขโรมันสาม วิธีการพูดอีกอย่างหนึ่งของการประกาศกิตติคุณ เลขอาราบิกหนึ่ง การเป็นพยาน เป็นพยานบุคคลของเราจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก กิจการบทที่หนึ่งข้อแปด เลขอาราบิกสอง การนำพาผู้คนมาสู่องค์พระผู้เป็นเจ้า อันดาเรอาก็ไปหาซีโมนพี่ชายของตนก่อน จึงพาซีโมนไปเฝ้าพระเยซู โยฮันบทที่หนึ่งข้อสี่สิบถึงสี่สิบสอง เลขอาราบิกสาม การหว่านเมล็ดพืช กำลังสะสมพืชผลไว้สำหรับชีวิตนิรันดร์ เพื่อทั้งคนหว่านและคนเกี่ยวจะชื่นชมยินดีด้วยกัน โยฮันบทที่สี่ข้อสามสิบหก เลขอาราบิกสี่ การเก็บเกี่ยวรวงข้าว วิงวอนต่อเจ้าของของรวงข้าวนั้นให้เร่งคนงานหลายคนไปเกี่ยวรวงข้าวของพระองค์ มัทธิวบทที่เก้าข้อสามสิบแปด เลขอาราบิกห้า การใช้หนี้ ข้าพเจ้าเป็นหนี้ต่อพวกมนุษย์ ข้าพเจ้าจะประกาศกิตติคุณนั้นแก่ท่านทั้งหลาย โรมบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ถึงสิบห้า เลขอาราบิกหก การบังเกิดผล เรา ในวงเล็บคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้เลือกท่านทั้งหลาย และได้ตั้งท่านทั้งหลายไว้ เพื่อท่านจะออกไปเกิดผล ในวงเล็บโยฮันบทที่สิบห้าข้อสิบหก จากข้อพระคัมภีร์ข้างต้นที่กล่าวมาทั้งหกประการ คือการเป็นพยานขององค์พระผู้เป็นเจ้า การนำคนมาสู่องค์พระผู้เป็นเจ้า การหว่านเมล็ดพืช การเก็บเกี่ยวรวงข้าว การใช้หนี้ และการบังเกิดผล กรณีเหล่านี้ล้วนเป็นวิธีการพูดอีกอย่างหนึ่งของการประกาศกิตติคุณ เลขโรมันสี่ คำบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เลขอาราบิกหนึ่ง ท่านทั้งหลายจงออกไป สั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวก ให้พวกเขารับบัพติศมาเข้าสู่ในพระนามพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบเก้า เลขอาราบิกสอง จงออกไปทั่วโลกประกาศกิตติคุณแก่สิ่งทรงสร้างทั้งสิ้น มาระโกบทที่สิบหกข้อสิบห้า ภายหลังที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงสำเร็จการไถ่ตามโครงการที่พระเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ที่พระองค์ทรงเลือกสรรโดยอาศัยการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์ และในขณะที่พระองค์จะจากโลกไปโดยการเสด็จสู่สวรรค์ก็ได้บัญชาสาวกของพระองค์ให้ออกไปทั่วโลก ประกาศกิตติคุณต่อสิ่งทรงสร้างทั้งสิ้นของพระองค์ กระทำให้ชนทุกประเทศเป็นสาวกของพระองค์ ให้เขารับบัพติศมาเข้าสู่พระเจ้าตรีเอกภาพ คำบัญชานี้มีความเคร่งเครียดอย่างยิ่ง ไม่ใช่ตรัสแก่สาวกในสมัยนั้นเท่านั้น แต่ตรัสแก่บรรดาผู้เชื่อพระองค์ในทุกยุคทุกสมัย ซึ่งได้รับความรอดของพระองค์ ดังนั้นเราล้วนต้องต้อนรับคำบัญชานี้ด้วยความหนักแน่น อีกทั้งออกไปประกาศและเผยแพร่กิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า เลขโรมันห้า วิญญาณแห่งการประกาศกิตติคุณ กล่าวถึงท่าทีของการประกาศกิตติคุณ เลขอาราบิกหนึ่ง ร้อนรนในวิญญาณ ร้อนรนในวิญญาณ และกล่าวสั่งสอนถึงพระเยซูอย่างถูกต้อง กิจการบทที่สิบแปดข้อยี่สิบห้า เลขอาราบิกสอง เดือดดาล วิญญาณที่อยู่ภายในของท่านก็เดือดดาล เมื่อท่านเห็นเมืองนั้นเต็มไปด้วยรูปเคารพ กิจการบทที่สิบเจ็ดข้อสิบหก เลขอาราบิกสาม ไม่มีความละอาย ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องกิตติคุณ เพราะว่ากิตติคุณนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนถึงที่รอด โรมบทที่หนึ่งข้อสิบหก เลขอาราบิกสี่ ยินดีเสียสละฐานะของตัวเอง แม้ว่าข้าพเจ้าจะเป็นอิสระจากคนทั้งปวง ข้าพเจ้าก็ยังสมัครใจเป็นทาสรับใช้คนทั้งปวง เพื่อจะได้คนมากยิ่งขึ้น ต่อคนอ่อนแอ ข้าพเจ้าก็กลายเป็นคนอ่อนแอ เพื่อจะได้คนอ่อนแอนั้น ข้าพเจ้าได้กลายเป็นคนทุกชนิดต่อคนทั้งปวง เพื่อจะช่วยเขาให้รอดได้บ้างโดยทุกวิถีทาง ทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าทำล้วนเพื่อกิตติคุณ เพื่อข้าพเจ้าจะได้มีส่วนร่วมกันกับท่านทั้งหลายในกิตติคุณนั้น หนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสาม เลขอาราบิกห้า ยินดีเสียสละและยอมสละตัวเอง ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะจ่ายราคาและสละตัวเองจนหมดสิ้น สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบห้า เลขอาราบิกหก ไม่กลัวความทุกข์ยาก จงร่วมทุกข์ด้วยกันกับกิตติคุณตามฤทธิเดชของพระเจ้า สองติโมเธียวบทที่หนึ่งข้อแปด เลขอาราบิกเจ็ด สละทุกอย่าง ผู้ใดที่ได้สละเรือน พี่น้องชายพี่น้องหญิง มารดา บิดา บุตร หรือไร่นา มาระโกบทที่สิบข้อยี่สิบเก้า สิ่งที่กล่าวมาเกี่ยวกับการร้อนรนในวิญญาณ การเดือดดาลในวิญญาณ ไม่มีความละอายต่อกิตติคุณ ยินดีเสียสละฐานะของตัวเอง ยินดีสละและยอมสละตัวเอง ไม่กลัวความทุกข์ยาก แม้กระทั่งสามารถสละทุกอย่าง กรณีเหล่านี้ล้วนเป็นท่าทีที่เราควรมีต่อกิตติคุณ ขอให้พระองค์ประทานพระคุณแก่เรา เพื่อเราสามารถดำเนินตามแบบอย่างที่งดงาม และประเสริฐของวิสุทธิชนในสมัยเริ่มแรกนั้น เลขโรมันหก บุคคลที่ประกาศกิตติคุณ เลขอาราบิกหนึ่ง เหมาะสมกับกิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจงประพฤติปฏิบัติให้สมกับกิตติคุณของพระคริสต์ ฟีลิปปอยบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ด เลขอาราบิกสอง อาศัยอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่อาศัยอยู่ในเราในวงเล็บพระคริสต์ และเราอาศัยอยู่ในเขา ผู้นั้นจะเกิดผลมาก โยฮันบทที่สิบห้าข้อห้า บุคคลที่ประกาศกิตติคุณนั้นจำต้องมีการดำเนินชีวิตและการประพฤติที่คู่ควรกับกิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจำต้องเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ยอมให้องค์พระผู้เป็นเจ้าอาศัยอยู่ในเขา ร่วมดำเนินชีวิตด้วยกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และไม่มีช่องว่างใดๆกับพระองค์ เลขโรมันเจ็ด อำนาจในการประกาศกิตติคุณ เลขอาราบิกหนึ่ง อำนาจแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ อำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวก มัทธิวบทที่ยี่สิบแปด ข้อสิบแปดถึงสิบเก้า อำนาจในการประกาศกิตติคุณ ก็คืออำนาจที่พระคริสต์ได้รับทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดินโลก ซึ่งเหนือกว่าทุกสิ่ง ปกครองทุกสิ่ง และควบคุมทุกสิ่ง เลขโรมันแปด ฤทธิเดชในการประกาศกิตติคุณ เลขอาราบิกหนึ่ง ฤทธิเดชแห่งการสรุปสุดท้ายของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนตัวท่าน และท่านจะเป็นพยานบุคคลของเรา จนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก กิจการบทที่หนึ่งข้อแปด ฤทธิเดชในการประกาศกิตติคุณก็คือฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นการปรากฏออกในขั้นสุดท้ายของพระเจ้าตรีเอกภาพ รวมทั้งพระเจ้าตรีเอกภาพกับขั้นตอนที่พระองค์ทรงผ่านนั้น เลขโรมันเก้า ประกาศกิตติคุณอย่างไร เลขอาราบิกหนึ่ง อธิษฐาน เมื่อพวกเขาทูลวิงวอนจบแล้ว กล่าวพระคำของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ กิจการบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ด หากต้องการให้การประกาศกิตติคุณมีประสิทธิภาพ ก็จำต้องเป็นคนที่อธิษฐาน เลขอาราบิกสอง เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพวกเขาก็เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และกล่าวพระคำของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ กิจการบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ด การประกาศกิตติคุณจำต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อจะสำเร็จคำอธิษฐานของเรา เลขอาราบิกสาม ดำเนินตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณนั้นก็ตรัสกับฟิลิปว่า จงเข้าไปใกล้ๆรถนั้นเถิด ฟิลิปจึงวิ่งไปใกล้รถนั้น กิจการบทที่แปดข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบ หากจะประกาศกิตติคุณ หลั่งไหลออกซึ่งชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า และบังเกิดผลแห่งชีวิต ก็จำต้องดำเนินตามการนำพาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เลขอาราบิกสี่ ไม่ว่าจะมีโอกาสหรือขาดโอกาส จงประกาศพระคำทั้งเวลาที่มีโอกาสและที่ขาดโอกาส หากจะประกาศกิตติคุณและบังเกิดผล ก็ไม่ควรถูกจำกัดด้วยเวลา เลขอาราบิกห้า รักมนุษย์ เสียสละเพื่อมนุษย์และสละตัวเอง ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะสละตัวเองจนหมดสิ้นเพื่อท่าน เมื่อข้าพเจ้ายิ่งรักท่านมากขึ้น ท่านจะกลับรักข้าพเจ้าน้อยลงหรือ สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบห้า การรักมนุษย์ เสียสละเพื่อมนุษย์ และยอมสละตัวเอง กรณีนี้ก็เป็นหนทางที่อัศจรรย์ และประเสริฐเลิศในการประกาศกิตติคุณ เลขอาราบิกหก กล่าวพระคำของพระเจ้า กล่าวพระคำของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ กิจการบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ด ไม่กล่าวถ้อยคำของตัวเอง แต่กล่าวพระคำของพระเจ้า นี่เป็นเคล็ดลับที่ยิ่งใหญ่แห่งความสำเร็จของการประกาศกิตติคุณ ในประเด็นนี้มีหนังสือเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งที่เกี่ยวกับกิตติคุณซึ่งควรแก่การแนะนำคือ ความลี้ลับแห่งชีวิตมนุษย์ ซึ่งจัดพิมพ์โดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย เลขอาราบิกเจ็ด เยี่ยมตามบ้าน แสวงหาลูกแห่งสันติสุข รวงข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมาก แต่คนงานยังน้อยอยู่ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงวิงวอนต่อเจ้าของของรวงข้าว ให้เร่งคนงานหลายคนไปเก็บเกี่ยวรวงข้าวของพระองค์ ท่านทั้งหลายจงไปเถิด ถ้าจะเข้าไปในเรือนใดๆ จงพูดก่อนว่า ขอให้สันติสุขมีแก่เรือนนี้เถิด ถ้าลูกแห่งสันติสุขอยู่ที่นั่น สันติสุขของท่านจะได้อยู่กับเรือนนั้น ลูกาบทที่สิบข้อสองถึงข้อหก หนทางที่จะประกาศกิตติคุณได้อย่างกว้างขวาง และมีผลลัพธ์ที่อุดมสมบูรณ์ และประเสริฐเลิศ ก็คือออกไปเยี่ยมเยียน และเคาะประตูตามบ้านตามเรือน เพื่อแสวงหาลูกแห่งสันติสุข นำพาเขารับเชื่อ รับบัพติศมา และรับความรอด เลขโรมันสิบ บำเหน็จแห่งการประกาศกิตติคุณ เลขอาราบิกหนึ่ง มีบำเหน็จ เพราะถ้าข้าพเจ้าประกาศด้วยความเต็มใจ ข้าพเจ้าก็ได้รับบำเหน็จ กิจการบทที่เก้าข้อสิบหก บำเหน็จที่กล่าวในที่นี้ย่อมครอบคลุมถึงมงกุฎแห่งความชอบธรรมที่ท่านเปาโลได้เขียนไว้ในสองติโมเธียวบทที่สี่ข้อเจ็ดถึงข้อแปด ในวงเล็บรวมทั้งถ้อยคำที่กล่าวไว้ในที่นี้ด้วย นอกจากนี้ยังครอบคลุมถึงสิ่งใดบ้างนั้น เป็นการยากที่เราจะกำหนดได้ แต่จะต้องเต็มด้วยสง่าราศีอย่างแน่นอน เลขโรมันสิบเอ็ด ความสูญเสียของการไม่ประกาศกิตติคุณ เลขอาราบิกหนึ่ง มีวิบัติแล้ว ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้ประกาศกิตติคุณ วิบัติจะเกิดแก่ข้าพเจ้า ในวงเล็บหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อสิบหก ถ้อยคำนี้กล่าวโดยอัครทูตเปาโลผู้ประกาศกิตติคุณ เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อตลอดชีวิต ท่านกล่าวว่าหากไม่ประกาศกิตติคุณก็มีวิบัติแล้ว แท้จริงจะมีวิบัติประการใดก็ยากที่เราจะรู้ได้ แต่เป็นที่แน่นอนว่าจะต้องไม่ใช่สิ่งที่ดี ซึ่งทำให้มนุษย์สบาย หรือมีสง่าราศีอย่างแน่นอน กรณีนี้ควรเป็นการเตือนสติสำหรับเรา เลขอาราบิกสอง ถูกตัดทิ้ง ทุกกิ่งในเรา ในวงเล็บองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ไม่ได้เกิดผล พระองค์จะทรงตัดทิ้งเสีย โยฮันบทที่สิบห้าข้อสอง นี่เป็นถ้อยคำขององค์พระเยซูเจ้าเองที่ได้เตือนสติเรา นั่นก็คือกิ่งที่เป็นของพระองค์ แต่ถ้าไม่บังเกิดผล พระองค์ก็จะตัดออกจากตัวของพระองค์เอง และก็จะสูญเสียความเป็นกิ่งของพระองค์ อีกทั้งสูญเสียบรรดาการหล่อเลี้ยง และพระพรจากพระองค์ นี่ช่างเป็นการเตือนสติอย่างแท้จริง
หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง